ก้องห้วยไร่ครับ ในฐานะที่ผมก็เป็นนักร้องคนหนึ่ง อาจจะเป็นนักร้องกระจอกกระจอกไม่มีโอกาสได้ เขาเรียกอะไรพังงาดขึ้นไปบนเวทีใหญ่ๆ แต่ผมก็ร้องเพลงได้100 กว่าเพลง แต่งเพลงได้เป็น10เพลง แล้วก็จะแต่งต่อไปถ้าอยากจะแต่ง ก็อยากจะมาคุยถึงสิ่งที่คุณโพสต์ซะหน่อยเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ที่บังแสงคุณ อาจจะทำให้คุณมองไม่เห็นแสง ปรัชญาคำคมนั้น มันไม่ใช่สัจจะ มันไม่ใช่ความจริง การเปรียบเทียบก็ไม่ใช่เป็นความจริงทั้งหมด การเปรียบเกี่ยวกับต้นไม้ก็อาจจะมีจุดที่มันบกพร่อง ก็อย่างที่คุณเอาต้นไม้มาเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะเขาเปรียบถึงต้นไม้ใช่ไหม มันอยู่ที่คนคิดอีกว่า คุณตั้งต้นที่ตรงไหนดี คุณตั้งต้นที่แสงอาทิตย์ดี ต้นไม้ก็กลายเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าตั้งต้นที่แสงอาทิตย์ไม่ดี ต้นไม้ก็เป็นสิ่งดี มาคุยกันเรื่องความจริงของต้นไม้ประเทศไทยดีกว่า ผมไม่ได้พูดถึงต้นไม้ต้นใหญ่ของใครต่อใครประเทศไหน แต่ขอพูดถึงต้นไม้ต้นใหญ่ของประเทศไทยดีกว่า คุณคิดว่าต้นไม้บังแสงทำให้คุณมองไม่เห็นแสง แต่การเปรียบเทียบของสังคมไทย <coughs> หมายถึงแสงนั่นคือสิ่งที่ไม่ดีเป็นอันตราย คุณอยากโดนแสงนั้นแผดเผาใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าในความสำนึกในความรู้สึกของคุณ คุณเปรียบว่าคุณเป็นต้นไม้หรือคุณเป็นสิ่งมีชีวิต ถ้าคุณเป็นพืชเป็นต้นไม้ ถ้าคุณเป็นต้นส้ม ต้นส้มก็แน่แหละ ต้นส้มคงไม่สามารถอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ได้ เพราะมันจะทำให้คุณไม่ออกดอก ไม่ออกลูก ไม่ออกผล ถ้าคุณคิดอย่างนั้นมันก็ถูกสิ ถ้าคุณเปรียบต้นไม้กับต้นส้ม มันคือการเปรียบไงครับ มันไม่จบไม่สิ้น มันไม่ใช่สัจจะความจริง แต่ต้นส้มอ่อนๆ ก็คงไม่เจริญงอกงาม ถ้าอยู่ใต้ร่มของต้นส้มด้วยกัน แต่สำหรับสังคมไทย ได้เปรียบว่าแสงแดดนั้นเป็นสิ่งที่อันตราย เปรียบเสมือนว่าเป็นสิ่งที่อันตราย เพราะฉะนั้นถ้าต้นส้มโดนแสงที่เป็นอันตรายนั้นก็อาจจะตาย ถ้าเปรียบเป็นมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตก็ยิ่งง่ายใหญ่ เพราะสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ไม่ถูกกับแสงแดดหรือความร้อน สังคมไทยได้เปรียบถึงต้นไม้ใหญ่เป็นผู้ให้ร่มเงากับสิ่งมีชีวิต แล้วก็ พืชผลต้นไม้เล็กน้อยที่อยู่ใต้ร่ม ไม่ให้ถูกแสงอาทิตย์ที่เป็นอันตรายแผดเผา แสงอาทิตย์ในความหมายของสังคมไทยที่เปรียบนั้น จึงไม่เหมือนกับแสงอาทิตย์ของคุณ หรืออาจจะเหมือนก็ได้ แต่เหมือนในแบบของสังคมไทยเปรียบ แสงอาทิตย์ของคุณที่คุณว่าสวยงามเป็นสิ่งที่ดี อาจจะเป็นแสงที่เป็นอันตราย ที่คุณหลงคิดว่าเป็นแสงที่ดี แต่มันคือแสงที่ทำร้าย ทั้งตัวคุณและสังคมทั้งประเทศ ทำลายต้นไม้เล็กน้อยและสิ่งมีชีวิตใต้ร่มไม้ใหญ่ หรือคุณคิดอีกนัยยะหนึ่งในความคิดของคุณว่าคุณอยากจะเท่าเทียมกับต้นไม้ใหญ่ อยากจะเสมอกับต้นไม้ใหญ่ โดยที่คุณอาจจะลืมไปว่าคุณแค่เป็นต้นส้ม สปีชีส์พันธุ์พืชของคุณคือต้นส้ม หรือว่าคุณลืมไปว่าคุณเป็นแค่มนุษย์ ไม่ใช่ต้นไม้ที่จะให้ร่มเงาและบังแดดร้อนได้ ทนแดดร้อนได้ คุณมาดูก่อนว่าต้นไม้ใหญ่ของประเทศไทยเกิดมาอย่างไร ต้นไม้ใหญ่กว่าจะโตก็ต้องเป็นต้นไม้เล็กมาก่อนเช่นเดียวกัน แต่ต้องสู้ต้องทน กับความหนาว ความร้อน โรคภัยต่างๆ ทนกับฝน น้ำท่วม ฟ้าผ่า ไฟป่า ทนกับแมลงที่มาคอยกัดกิน สู้กับต้นไม้ที่อยู่ข้างๆ ที่คอยจะเบียดเบียนเอาพื้นที่ มาเบียดเบียนแย่งชิงรุกราน กว่าจะมาเป็นต้นไม้ใหญ่ของประเทศไทยได้ กว่าจะมาเป็นที่พักพิงให้กับต้นไม้เล็กๆ และสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถทนต่อสิ่งเหล่านั้นมาได้ แล้วอย่าคิดว่าเมื่อเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็จะสบาย ต้องคิดถึงตอนที่ต้นไม้ใหญ่ลำบากด้วย เพราะหนาวก็ยังคงหนาว ฝนก็ยังคงฝน เชื้อโรคก็ยังมี แมลงก็ยังกัดกิน ไฟป่าก็ยังคงมี น้ำท่วมก็ยังมีท่วม แสงแดดที่เป็นอันตราย ก็ยังคงแผดเผาอยู่ เป็นสิ่งที่ต้นไม้ใหญ่ยังคงดำรงทนอยู่ และก็ทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมาแล้ว คุณก้องห้วยไร่หรือต้นส้มทั้งหลายสามารถทำได้ไหมล่ะ ถ้าทำได้คุณก็เป็นต้นไม้ใหญ่ได้ นอกจากนั้นต้นไม้ใหญ่ยังต้องให้ปุ๋ย ให้ผลผลิตกับผู้ที่อยู่เบื้องล่าง นอกจากป้องกันอันตรายต่างๆแล้ว ยังให้ประโยชน์กับผู้ที่อยู่เบื้องล่าง ทั้งพืชและสิ่งมีชีวิต นี่ในนัยยะของความหมายของต้นไม้ใหญ่ของสังคมไทยเปรียบนะครับ ต้องให้แสงส่องพอสมควรให้กับสิ่งมีชีวิตด้านล่าง ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดโรค หรือชื้นแฉะเกินสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ลำบาก ต้องผลิดอกออกผล หล่นลงมา เพื่อให้สิ่งมีชีวิต เพื่อเป็นปุ๋ยกับสิ่งที่เป็นต้นไม้ ได้ใช้เป็นอาหารได้บริโภค มาดูความลำบากการทำงานของต้นไม้ใหญ่ในปัจจุบัน ต้นไม้ใหญ่ที่ต้องเหนื่อย ต้องอ่อนแรง ต้องลำบาก บางครั้งไม่ได้กินอาหาร ทำงานหนักดึกดื่นเที่ยงคืนไปในที่ธุรกันดาร เพื่อดูแลให้ประโยชน์ต่อต้นไม้เล็กๆ และสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ใต้ร่มไม้ ลูกหลานต้นไม้เล็กๆ ที่เกิดจากผลของต้นไม้ใหญ่ ต้องเป็นต้นไม้จากลูกไม้ที่หล่นไกลต้น ต้องทนทุกอย่างเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ทน และต้องทำทุกอย่างเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ทำ ลูกหลานของต้นไม้ใหญ่หลายต้น อยู่ในสภาพที่อ่อนแอ เป็นโรค ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าจะเจริญเติบโตไปได้นานอีกเท่าไหร่ แต่ก็ยังต้องทำงาน ต้องให้ประโยชน์ต่อผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้ที่อยู่ใต้ร่มไม้ เห็นอย่างนี้แล้ว คุณก้องห้วยไร่หรือส้มทั้งหลาย อยากจะเป็นต้นไม้ใหญ่หรือไม่ อยากจะเสมอเท่าเทียมต้นไม้ใหญ่หรือไม่ นี่ก็เป็นเหตุหนึ่ง ที่ต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ครอบงำคุณ แต่เป็นการดำรงอยู่ได้ เพราะให้ประโยชน์ต่อต้นไม้เล็ก สิ่งมีชีวิตหรือต้นไม้เล็กๆ เมื่อได้ประโยชน์จากต้นไม้ใหญ่ ก็ให้ประโยชน์กับต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เล็ก หรือสิ่งมีชีวิตใต้ร่มไม้ใหญ่ จะเกี่ยวพันสัมพันธ์กัน ให้ประโยชน์เอื้อซึ่งกันและกัน อย่าคิดว่าต้นไม้เล็กหรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เป็นสิ่งที่ต่ำต้อย แต่ถ้าจะพูดในนัยยะของความต่ำต้อยก็ได้เช่นกัน เพราะสิ่งมีชีวิตที่ต่ำต้อยหรือต้นไม้เล็กๆนั้น ก็ได้ใช้ประโยชน์ ได้อยู่สบาย ไม่ต้องลำบาก ให้ต้นไม้ใหญ่ลำบากให้ ต้นไม้ใหญ่จึงสูงค่า มีความสำคัญมากกว่า จึงอยากให้คุณก้องห้วยไร่ คิดให้ถูก คิดให้ตรงกับความเป็นจริง อย่าหลงกับความคิด ปรัชญาคำคมที่ไม่เป็นจริง สวัสดีครับ